คือสมัยเนี้ยทุกคนอ่ะเขาก็อยากจะมีบุคลิกที่ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาเรียนกับเกดเนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ เรื่องของ mindset หรือแม้แต่การทำยังไงให้ตัวเราเนี่ยมีเสน่ห์มากขึ้น การเดินให้มันดู
สง่า
มันมีสง่าพลังแล้วก็สง่าแต่ว่าเรื่องของกลิ่นก็สำคัญด้วย
โอ้โห
งั้นมันก็ต้องเลือกกลิ่นดีๆสิ
แน่นอนค่ะ เกดใช้ Madame Fin รุ่น V ค่ะ อันแรกเลยนะคะ นี่ค่ะคือ V Gold กลิ่นนะคะมีความแพง เกดจะฉีดกลิ่นนี้เนี่ย เวลาจะไปดินเนอร์หรือออกงานกลางคืนนะคะ ตัวที่ 2 นะคะก็คือ V Rose Gold อันนี้ก็ดีงามเพราะว่าเกดใช้อันนี้สำหรับ everyday มันมีความเบา นี่ เวลาเราฉีดน้ำหอมของ Madame Fin นะคะเวลาผสมกับเหงื่อของเราอะกลิ่นของทุกคนมันจะไม่เหมือนกันมันจะแตกต่างกัน
ครับผม
เป็นกลิ่นเฉพาะสำหรับฟินนารี อันนี้ใหม่ล่าสุดมาเปิดตัวที่นี่เลยค่ะ กลิ่นนี้จะออกเป็นกลิ่นแบบ fruity หอมหอมหวานหวานๆนะคะ แล้วสามารถผสมกลิ่นกันได้ด้วย
mix กันได้ด้วยหอมแล้วเย็นเห็นแล้ว
นี่อันนี้มี fruity แล้วก็มีความแบบเย็นๆด้วย
นี่ขนาดใส่แมสนะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
แล้วกลิ่นหรูหรานะ
หัวเชื้อน้ำหอมก็จากฝรั่งเศสด้วยค่ะ แต่ละวันเนี่ยเปลี่ยนกลิ่นไปได้อยู่เรื่อยๆ มาผสมกันได้ด้วยนะคะ เพื่อนเก๋นะซอนยาเขาชอบจนเขาเอาของเนี่ยค่ะ Madame Fin ไปจากเพื่อนที่เมืองนอกเลย ทุกคนคะที่นั่งอยู่ตรงนี้หยิบโทรศัพท์ออกมาค่ะ
ครับ
พี่บ้าคะหยิบโทรศัพท์ออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะ
ยังไงยังไง
เพราะว่าต้อง add ไลน์นะบัตรนาวที่ @ นะคะฟินนะคะ FIN 56 เลยนะคะ หรือไม่ก็ QR code ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นของวันนี้นะคะ พิเศษจริง ๆนะคะก็คือ1,000กว่าบาทค่ะ นี่เลยนะคะ มี WeGo นะคะ We Rose Go แล้วก็ฟินาลีนี่ค่ะ โทรมาที่ 021146466 ได้เลยนะคะ ติดต่อผ่านไลน์ก็ได้นะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ @ นะคะฟิน FIN 56 ค่ะ แล้วก็ระวังของปลอมด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฉีดตั้งแต่เช้านะคะ ตกเย็น กลิ่นยังหอมอยู่ ตัวแม่ก็ต้องใช้กลิ่นตัวแม่ค่ะ
นี่